วันนี้พามาอัปเดตงานบ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นของทางร้านเราครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม นี่เดี๋ยววันนี้พามาชมงานพามาอัปเดตงานสำหรับบ้านน็อคดาวน์โครงเหล็กสไตล์โมเดิร์นของทางร้านเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ทางร้านเราก็ทำเพิ่มขึ้นหลายหลังแล้วนะด้านหลังนู่นก็กำลังขึ้นโครงกำลังบิ้วกันอยู่ แต่ว่าหลังที่เสร็จเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็จะมีสองหลังด้านหน้านี้นะครับ แต่ว่าถ้าทั้งสองหลังนี้ก็มีลูกค้า สั่งจองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพามาชมนะครับรายละเอียดงานคร่าวๆกันก่อนเพื่อนะครับใครที่กำลังมองหานะครับอยากได้บ้านน็อกดาวน์อยากได้บ้านพักบ้านสวนหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับเนี่ยเผื่อผ่านมาดูคลิปนี้นะครับนี่เดี๋ยวพามาชมซึ่ง ตอนนี้ที่หน้าร้านเรามีโชว์เป็นสองสีนี่เลยไอ้อันนี้หลังฝั่งนี้จะเป็นสีเทานะครับฝั่งนี้เป็นสีเทาฝั่งนี้เป็นหลังสีเขียวนะไหนใครชอบสีไหน สีเขียวหรือสีเทาใครชอบสีไหนคอมเมนต์แจ้งผมมาหน่อยนะเออซึ่งแต่ละหลังนะเดี๋ยวพาชมชมทีละหลังกันก่อนนี่ตอนนี้สีเขียวหลังนี้ช่างกำลังไล่เก็บรายละเอียด หลังนี้ลูกค้าก็เป็นลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะมาสั่งจองไว้นะสำหรับหลังสีเขียวนี่นี่ไงเขียวเหนียวซับของเราสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยนะนนก็ขายดีด้วยนะสีนี้ก็มีคนชอบเยอะเพราะว่าจะเป็นแบบไม่ได้แบบเป็นเป็นเขียวแป๊ดๆน่าจะเป็นแบบโทนแบบชาเขียวนะครับนี่ ซึ่งแต่ละหลังก็จะเป็นบ้านขนาดสามคูณหกเมตรนะครับสามคูณหกเมตรหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีระเบียงหน้าบ้านนะ นี่ นี่ทีมสีเรากำลังไล่เก็บสีนะครับเก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายนะ อันหน้าก็จะมีระเบียงขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสามเมตรนะมีม้านั่งด้านหน้านะครับ โอ้สีเขียวสวยงามนะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นหลังสีเทา สีเทานี่ก็เป็นของลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์มาสั่งจองแต่ว่าอันนี้ลูกค้าก็ขอปรับแบบโดยการแบบขอบันไดขึ้นด้านหน้าบ้านนะครับนี่สีเทาก็สวยนะทุกคนโอ้ย สีเทาก็สวยงามนะดูแบบเรียบหรูดี นี่ไปพาไปแอบส่องด้านบนแต่อาจจะดูรกๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ทีมช่างกำลังทำงานกันอยู่นะ ช่างเรากำลังทำงานยังไม่ได้เรียบร้อยหลังนี้บันไดขึ้นด้านหน้านะครับบันไดขึ้นด้านหน้าก็จะมีระเบียง หน้าบ้านมีม้านั่งอ่าอยู่ฝั่งนี้นะนี่เป็นม้านั่ง สีลายกระเบื้องก็สวยนะทุกคน อันนี้จะเข้ากับโทนบ้านเลยนะสีลายกระเบื้องนี่ บ้านสีเทาโทนกระเบื้องก็จะออกสีเทาแบบนี้ ห้องนอนขนาดสามคูณสามเมตรประตูหน้าต่างเราจะเป็นชุดกระจกประตูอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับนี่สามคูณสามเมตรอันนี้หลังนี้ก็เดี๋ยวออกเดินทางส่งลูกค้าในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ ระบบไฟต่างๆเราก็ติดตั้งให้ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะภายในห้องของฟงของไฟติดตั้งให้ครบเรียบร้อย ด้านหลังฝั่งนี้ที่เราเห็นจะนี่จะเป็นในส่วนของโซนห้องน้ำ นี่ล็อกห้องน้ำ โอ้ดูลายกระเบื้องห้องน้ำก็สวยนะทุกคน อันนี้ลูกค้าขอเพิ่มนะครับเป็นชักโครกแบบนี้อันนี้ลูกค้าสั่งทำเพิ่มนะสำหรับชักโครกตัวนี้แต่จริงๆแล้วภายในเราก็จะมีระบบน้ำระบบสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะแต่ถ้าใครอยากได้แบบชักโครกแบบกดตัวนี้ก็ สามารถสั่งทำเพิ่มได้นะ ล็อกนี้ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถทำเป็นห้องครัวห้องแต่งตัวได้นะ นี่สำหรับบ้านหลังเล็กๆตรงนี้ก็มีออปชั่นครบๆเลยนะผมว่าโอ้ภายในก็กดเป็นยิปซัมสีขาวสำหรับหลังสีเทาหลังนี้ โอ้ สวยงามนะเดี๋ยวจะได้ส่งลูกค้าแล้วสำหรับแบบนี้ สีเขียวฝั่งนู้นที่ช่างกำลังทำ ฝั่งนู้นจะบันไดจะขึ้นด้านข้างบ้านนะครับตัวนี้บันไดจะขึ้นด้านข้าง บันไดขึ้นด้านข้างตัวนี้ลูกค้าสั่งสร้างก็สามารถเลือกแบบเลือกฝั่งประตูฝั่งบันไดอะไรต่างๆได้นะ อ่า โอ้ ส่วนระบบน้ำระบบไฟเราต่อให้อะไรครบเรียบร้อยหมดแล้วนี่อันนี้ฝั่งนี้เป็นด้านหลังด้านหลังฝั่งนี้ก็เป็นงานออเดอร์เหมือนกันนะ นี่ ฝั่งนี้ก็มีลูกค้าเรียบร้อยถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะ นี่แอบส่งนี่โซนหลังบ้าน สีเขียวกับสีเทา นี่ถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจบ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะครับตอนนี้ก็ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะแต่อาจจะต้องรอคิวสร้างนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้งานพร้อมส่งที่ร้านเรายังไม่ยังไม่มีเลยนะสั่งสร้างรออยู่ประมาณสามสิบวันนะก็จะได้งานได้บ้านแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจนะแบบนี้นะตามที่ผมรีวิวนะครับทางร้านเราขายในราคานะครับต่อหลังนะราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ